ค่ะสำหรับข่าวต่อไปเลยนะคะ ก็เป็นข่าวในเรื่องของ Uniswap นะคะ โดยการที่ Uniswap นะคะ มีการลงข่าวนะคะ บอกว่าต่อไปในอนาคตนะคะ ก็จะมีการทำ KYC ใน Uniswap นะคะ ก็ตรงเนี้ย Uniswap ในอนาคตนะคะ ก็จะมีการเปิดให้เซ็นนะคะ ว่าคุณต้องเซ็นก่อนที่จะทำการทำธุรกรรมใดๆกับ Uniswap นะคะ โดยการที่นะคะก็มีอัปเกรดที่จะเกิดขึ้นภายในก่อนหมดปี 2023 นะคะ Decentralized Exchange นะคะ ก็เหมือนว่าจะไม่ Decentralized อีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่า Uniswap บอกว่าคนที่ทำการ swap กับ Uniswap ต่างๆนะคะ คือต้องทำการนะคะทำ KYC นะคะ แล้วก็หากจะมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมก็ต้องทำการทำ whitelist ด้วยนะคะ ซึ่งพอทำอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดในเรื่องของ debate นะคะ ระหว่างแบบคนทั่วๆไปนะคะ ว่าอ้าวอย่างนี้แล้ว DeFi มันมีจริงไหมนะคะ เพราะว่าการทำ KYC กับทำ whitelist มันจะทำให้ไปบ่งบอกว่าเนี่ย คนนี้คือใครเป็นเจ้าของกระเป๋าหรือเปล่านะคะ แล้วก็สมมติว่าคนนี้คือนายกอไก่นะคะ แล้วก็เขาอยากเทรด เพราะว่าเขาเห็นความสำคัญของแบบการเทรดแบบไม่ระบุตัวตนแบบ DeFi แบบ Decentralized Exchange อย่างนี้นะคะ แล้วก็เขาก็เลยใช้คริปโตนะคะเพราะว่าเขาได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องความ Decentralized ตอนนั้น แต่ว่านะคะพอผ่านไปสักพักหนึ่งกลับกลายเป็นว่ามัน Centralized มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะทำให้อนาคตของ DeFi อาจจะจบลงนะคะ ตัว DeFi นะคะ อาจจะแบบว่าอยู่รอดได้ก็ต่อเมื่อเปลี่ยนมาเป็น CeFi นะคะ เป็น Centralized Finance นะคะ ไม่งั้นก็อาจจะตายไปเลยนะคะ อาจจะแบบล้มหายตายจากไปเลยนะคะ ถ้ายังจะยืนยันในความเป็น DeFi นะคะ เพราะว่าคือเดี๋ยวนี้นะคะ Uniswap ได้ออกมากล่าวอะไรที่คนในชุมชนไม่คาดคิดนะคะ แล้วก็แสดงความไม่เห็นด้วยเป็นอย่างมากก็คือการบอกว่าจะมี KYC เช็คแล้วก็มีการเช็ค whitelist address นะคะ เพื่อที่ว่าจะทำการทำตามระบบการยืนยันตัวตนนะคะ ให้ตรงตามการป้องกันนะคะ การกระทำผิดตามกฎหมายนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะทำให้ปฏิบัติตามกฎหมายการแบนแบบนานาชาตินะคะ ซึ่งการทำให้ไม่ผิดกฎหมาย แล้วก็ทำตามกฎหมายการแบนนานาชาติคือมีรายละเอียดดังนี้นะคะ คือหลังที่ทำการ KYC ยืนยันตัวตนแล้วว่าคนนี้ชื่อนายกอไก่นะ หน้าตาอย่างนี้นะ แบบนั้นแบบนี้นะนะคะ สิ่งที่ทำหลังจากนี้นะคะคือการที่เขาก็จะไปเช็คว่าคนนี้เคยไปแฮกคริปโตคนอื่นหรือเปล่า เคยไปก่ออาชญากรรมหรือเปล่า เคยขโมยหรือเปล่า เคย หลีกเลี่ยงภาษีหรือเปล่า เคยเอาเงินของคริปโตไป ใช้ทำอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่านะคะ เคยใช้ค้ามนุษย์หรือเปล่า เคยใช้ ซื้อยาเสพติดหรือเปล่า เคยใช้ ลงในการพนันหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดพบประวัติผิดกฎหมายเหล่านั้นนะคะ ก็เขาก็จะทำการตัดสิทธิ์การใช้คริปโตนั้นนะคะ แล้วก็ทำการยึดเงินคริปโตนั้นนะคะ freeze เงินนั้นไปเลยนะคะ แล้วก็การ เช็ค ในเรื่องของ international sanction นะคะ การ เช็คการแบนของนานาชาตินะคะ อย่างเช่นว่าถ้าคุณเป็น คนที่ไป ก่อการร้ายในต่างประเทศนะคะ แล้วก็ถูกนานาชาติบอกว่าคุณอยู่ในรายชื่อที่ว่าจะต้องโดนแบนไม่ให้เทรด เพราะว่าคุณไป ก่อการร้ายกับประเทศนั้นประเทศนี้นะคะ หรือว่าคุณเป็นประชาชนของประเทศนี้ คุณเสียภาษีให้กับประเทศที่ ไปรังแกคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะ นานาชาติก็จะบอกว่าเราจะแบนคุณ เราจะไม่ให้คุณเทรดนะคะ การยืนยันตัวตนนี้ก็จะแบบเป็นการแบนไม่ให้คนเหล่านั้นเนี่ยเล่นคริปโตได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ เป็นฟีเจอร์ KYC ของ Uniswap เองนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อฟีเจอร์ว่า Hook นะคะ แล้วก็ Hook คือการอนุญาตให้บริษัทอื่น ซึ่งเป็น third party นะคะ เป็นแบบคนที่ เป็นบุคคลที่ 3 นะคะทำการ เช็คนะคะว่าประวัติเป็นยังไง แล้วก็ หลังจากเช็คเสร็จแล้วก็ทำการนะคะ มี การ ให้ developer นะคะ มาทำการปรับเปลี่ยน ในเรื่องของ มาตรการบางอย่างใน Decentralized Exchange นะคะ ว่าคนนี้เทรดได้ปกติเลยนะ ไม่มีประวัติอะไรไม่ดีนะ หรือว่าคนนี้ห้ามนะ อย่างนี้นะคะ ซึ่ง Blockchain Developer นะคะ ซึ่งชื่อคุณจองวอนพาร์คนะคะ ซึ่ง ชื่ออาจจะดูเป็นเกาหลีนะคะ จองวอนพาร์ค แต่ว่า เขาเป็นคนของ Uniswap นะคะ เขาเป็นคน เป็น Developer ที่เขียนโค้ดในการทำ KYC ให้กับ Uniswap นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ การเทรดใน Uniswap ก็ต่อไปในอนาคตอะ ทุกคนต้อง KYC ก่อนถึงเทรดได้ หมายความว่าถ้าวันนี้คุณไม่มีประวัติอาชญากรรมเลย แต่คุณต้องการเทรด คุณก็เทรดได้ ถ้าสัปดาห์หน้าคุณมีประวัติอาชญากรรมแล้วนะคะ ภายในสัปดาห์นี้คุณไปก่ออาชญากรรมอะไรบางอย่างนะคะ แล้วคุณไปทำ KYC อีกครั้งก่อนเทรด คุณก็จะเทรดไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าคุณไปกดเซ็น ไปกดยินยอมอะไรกับ Uniswap ไปแล้วเนี่ยนะคะ แล้วคุณมีประวัติไม่ดี เท่ากับเงินคุณโดนยึดแน่นอนนะคะ ตรงนี้ก็ โค้ดเหล่านี้นะคะ ก็ เป็นที่ถกเถียงกันมากนะคะ คนไม่เห็นด้วยเป็นอย่างมากเลยนะคะ โดยเฉพาะยิ่งคุณอดัมคอคแครนนะคะ ซึ่งเป็นนักลงทุนใน DeFi แล้วก็เป็น Analyst ใน DeFi นะคะ โดยเขาเรียกว่ามันเป็นความตกต่ำของ Uniswap เลยนะคะ ที่มาออกโปรโตคอลแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าตัวเขาเองอ่ะคุณคอคแครนนะคะ ไม่ได้ก่ออาชญากรรมอะไร ไม่ได้ทำตัวไม่ดี แต่ว่าการมาต้องมาขออนุญาตก่อนก่อนจะเทรดเนี่ย มันแปลว่า มันเป็นการให้ regulator แบบนักกฎหมายอย่างเงี้ย หรือแบบรัฐบาลอย่างเงี้ยมายุ่งกับคุณ โดยไม่จำเป็นนะคะ แบบเขาจะมาวุ่นวายกับตัวคุณมากเกินไปนะคะ แล้วก็ คุณพาร์คนะคะ ก็ซึ่งเป็นคนออกแบบ KYC ให้ Uniswap ก็บอกว่า ต่อไปนะคะคือ Uniswap นะคะ จะต้องขออนุญาตก่อนก่อนที่จะเทรดนะคะ เพราะว่าบล็อกเชน หรือโปรโตคอลอื่นๆนะคะเขาก็จะต้องทำแบบเดียวกันนะคะ Uniswap อะ แค่ พอรู้ว่าเราจะต้องทำแบบนี้ทุกคน แล้วเรามาเริ่มทำก่อน เราก็ ไม่ใช่คนผิดอะไรนะคะ เราก็แบบแค่ นะคะ เราก็แค่เป็นแค่คนเริ่มแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ นะคะ เราไม่ได้เป็น Uniswap บอกว่า เราเป็นแค่คนที่ทำการนะคะ เริ่ม การ KYC นะคะ แต่ว่าอีกหน่อยนะคะ DeFi Protocol อื่นๆนะคะ ก็จะมีการ KYC เช่นกันนะคะ โดยไม่ใช่แค่ Uniswap นะคะ ที่ทำการเริ่มเปิด KYC เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าใครที่ ทำอะไรผิดกฎหมายจะห้ามเทรดเด็ดขาดอย่างนี้นะคะ คืออย่างนี้นะคะ คือนอกจาก Uniswap ก่อนหน้านี้มี dYdX กับ Aave นะคะ ที่ทำการทำ KYC เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เขามาบล็อก address ที่แบบ ถูกแบนโดยรัฐบาล US นะคะ แล้วก็ถูกรัฐบาล US บอกว่าคุณเป็นผู้ก่อการร้าย คุณเป็นอาชญากรอย่างเงี้ย ถ้า address คุณ IP address คุณ หรือว่าแบบเป็น wallet address คุณถูกเขียนไปว่าอย่างนี้นะคะ ว่าคุณเป็นผู้ก่อการร้ายเป็นอาชญากรเป็นอะไรเนี่ย คุณโดนแน่นอนนะคะ เงินคุณในคริปโตใน wallet นั้นจะโดนยึดแน่นอนนะคะ ซึ่ง ตรงนี้นะคะก็ ปีที่แล้ว Uniswap กับ TRM Lab นะคะทำการสกรีนนะคะ แล้วก็บอกว่า ตรงเนี้ย wallet ที่เคยทำการเทรดกับ Tornado Cash Protocol มาแล้วนะคะ จะถูกมาก็เป็น wallet ที่เป็น นักฟอกเงิน เป็นนักก่ออาชญากรรมนะคะ และ Uniswap ก็จะ แบนทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่ง เพราะ Tornado Cash เป็นแหล่งในการโอนที่แบบมัน decentralized มากๆนะคะ แล้วก็คือถ้าเป็นแหล่งอื่นนะคะ ในแบบบล็อกเชนอย่าง Monero อย่าง Bitcoin อย่างอะไรเงี้ย คุณจะไม่รู้ ถ้าคุณโอนให้เพื่อนคุณถูกไหมคุณจะไม่เห็น นอกจากว่าคุณจะใส่โค้ดอะไรของคุณ หรือว่าคุณจะแบบ มีวิธีเช็คด้วยตัวคุณเองนะคะ หรือว่าคนข้างบ้านคุณจะไม่รู้นะคะ หรือว่าคนพนักงานธนาคารก็จะไม่รู้นะคะ ผู้รับในการโอนก็อาจจะไม่รู้นะคะ แต่ว่า ทาง TRM Lab นะคะ ก็บอกว่า ทางคนที่ทำการดูแลระบบ Bitcoin หรือ Monero หรืออะไรเหล่านั้นเนี่ยเขาก็จะรู้อยู่ดีว่าคนคนนั้นเป็นใครนะคะ แต่ทาง Rocash คือเขาจะไม่รู้เลยนะคะ เพราะว่าเขาปิดทุกอย่างเป็นความลับนะคะ เพราะฉะนั้นการปิดทุกอย่างเป็นความลับมันก็เสี่ยงนะคะ กับการที่ ว่าคุณจะทำอะไรที่ผิดกฎหมายหรือเปล่า คุณถึงปิดมากขนาดนี้นะคะ ตรงนี้ก็มี นะคะ ในเรื่องของ KYC นะคะ ใน Self Custody Wallet ด้วยนะคะ อย่างใน Ledger อย่างเงี้ยมี KYC นะคะ แล้วก็ มี DeFi อย่างนี้นะคะ ที่แบบหลายอันที่แบบ บังคับว่าต้อง KYC ก่อน นี่มันก็จะไม่ใช่ Self Custody Wallet อีกต่อไป มันก็จะไม่ใช่ DeFi อีกต่อไป คือ คุณอาจจะถือเงินนั้นจริง แต่ว่า ถ้าเขารู้ว่าคุณอะ ทำอะไรไม่ดีปุ๊บเขาจะยึดเงินนี้คุณไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เขานี่คือใครเราก็ไม่รู้ใช่ปะนะคะ แล้วก็ ตรงนี้คือ การนะคะทำ KYC เหล่านี้นะคะ ก็ ทำให้เราสูญเสียข้อมูลความเป็นส่วนตัวไปด้วยนะคะ เขาก็จะรู้หน้าเรารู้ชื่อเรานะคะ ตรงนี้หลายโปรเจกต์นะคะ อย่างเช่นโปรเจกต์ Civic Pass โปรเจกต์ Polygon ID โปรเจกต์ Astar Protocol โปรเจกต์ Parallel Market นะคะ ก็บอกว่า จะให้มีการทำ KYC ด้วยเช่นกันนะคะ อนาคตข้างหน้าก็คงจะเป็นอนาคตที่ไม่ได้ private เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ คงจะเป็นการเทรดคริปโตนะคะ แบบที่ทำอะไรก็ต้องไปยืนยันตัวตนหมดเลยนะคะ ค่ะสำหรับข่าวต่อไปเลยนะคะ ก็เป็นข่าวในเรื่องของ Uniswap นะคะ โดยการที่ Uniswap นะคะ มีการลงข่าวนะคะ บอกว่าต่อไปในอนาคตนะคะ ก็จะมีการทำ KYC ใน Uniswap นะคะ ก็ ตรงเนี้ย Uniswap ในอนาคตนะคะ ก็จะมีการเปิดให้เซ็นนะคะ ว่าคุณต้องเซ็น ก่อนที่จะทำการ ทำธุรกรรมใดๆกับ Uniswap นะคะ โดยการที่นะคะก็ มีอัปเกรด ที่จะ เกิดขึ้นภายในก่อนหมดปี 2023 นะคะ Decentralized Exchange นะคะ ก็ เหมือนว่าจะไม่ Decentralized อีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่า Uniswap บอกว่าคนที่ทำการ swap กับ Uniswap ต่างๆนะคะ คือ ต้องทำการนะคะทำ KYC นะคะ แล้วก็ หากจะมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมก็ต้องทำการทำ whitelist ด้วยนะคะ ซึ่งพอทำอย่างเงี้ยมันก็จะเกิด ในเรื่องของ debate นะคะ ระหว่างแบบคนทั่วๆไปนะคะ ว่าอ้าวอย่างนี้แล้ว DeFi มันมีจริงไหมนะคะ เพราะว่าการทำ KYC กับทำ whitelist มันจะทำให้ ไปบ่งบอกว่าเนี่ยคนนี้คือใครเป็นเจ้าของกระเป๋าหรือเปล่านะคะ แล้วก็ สมมติว่า คนนี้คือ นายกอไก่นะคะ แล้วก็ เขาอยากเทรด เพราะว่าเขาเห็นความสำคัญของแบบการเทรดแบบไม่ระบุตัวตนแบบ DeFi แบบ Decentralized Exchange อย่างนี้นะคะ แล้วก็เขาก็เลยใช้คริปโตนะคะ เพราะว่าเขาได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องความ Decentralized ตอนนั้น แต่ว่านะคะพอผ่านไปสักพักหนึ่งกลับกลายเป็นว่ามัน Centralized มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะทำให้อนาคตของ DeFi อาจจะจบลงนะคะ ตัว DeFi นะคะ อาจจะแบบว่าอยู่รอดได้ก็ต่อเมื่อเปลี่ยนมาเป็น CeFi นะคะ เป็น Centralized Finance นะคะ ไม่งั้นก็อาจจะตายไปเลยนะคะ อาจจะแบบล้มหายตายจากไปเลยนะคะ ถ้ายังจะยืนยันในความเป็น DeFi นะคะ เพราะว่าคือเดี๋ยวนี้นะคะ Uniswap ได้ออกมากล่าวอะไรที่คนในชุมชนไม่คาดคิดนะคะ แล้วก็แสดงความไม่เห็นด้วยเป็นอย่างมากก็คือการบอกว่าจะมี KYC เช็คแล้วก็มีการเช็ค whitelist address นะคะ เพื่อที่ว่าจะทำการทำตามระบบการยืนยันตัวตนนะคะ ให้ตรงตามการป้องกันนะคะ การกระทำผิดตามกฎ